รื่องคือผงชูรสกับเกลือ ผงชูรสโอเคโมโนโซเดียมใช่ป่ะชื่อมันบอกอยู่แล้วผงชูรสบางยี่ห้อใช้ไดโซเดียมบางยี่ห้อใช้ไตรโซเดียมคือมีทั้งโซเดียมหนึ่งตัวสองตัวสามตัว อันนี้คือผงชูรส ส่วนน้ำส่วนเกลือเกลือที่พูดถึงพวกนี้จะเป็นเกลืออุตสาหกรรม เกลืออุตสาหกรรมจะมีแค่สองหรือสามแร่ธาตุหลักๆคือหนึ่ง ก็คือตามหลักเคมีแล้วครับ เอ็น เอ ซี แอล ก็คือมีโซเดียมมีคลอไรด์คลอรีนนะเนาะ กับอีกตัวหนึ่งคือไอโอดีน แต่ไอโอดีนนี่เป็นไอโอดีนไม่ใช่ธรรมชาตินะครับเป็นไอโอดีนอุตสาหกรรมที่ใส่ผสมเข้ามา แล้วก็มีแค่ เอ็น เอ ซี แอล เพราะฉะนั้นแปลว่าเกลืออุตสาหกรรมจะมีแร่ธาตุหลักๆอยู่แค่ประมาณสองตัวที่เป็นมาจากธรรมชาติและหนึ่งตัวที่มาจากอุตสาหกรรม เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณกินเกลืออุตสาหกรรมคุณจะได้โซเดียมซะส่วนใหญ่คอลีคลอไรด์ไม่ค่อยมีปัญหา ไม่ไม่เกี่ยวกับคลอรีนที่อยู่ในน้ำประปานะเราพูดถึงแร่ธาตุและไอ้นั่นสารเคมี ตัวคลอรีน ซี แอล เนี่ยคลอรีนที่มันมีอยู่ในเกลือพวกนี้ร่างกายต้องการเยอะอยู่แล้วครับเลยไม่ค่อยมีปัญหาแต่ปัญหาคือพอเวลาที่คุณกินแบบ pure คือ เอ็น เอ ซี แอล ต้องเรียกคำนี้เลยว่า pure คือระบบอุตสาหกรรมชอบคำว่า pure เช่นน้ำตาลเนี่ยน้ำตาลอุตสาหกรรมก็จะใช้คำว่า pure คือ refined pure sugar อ่ะแปรรูปบริสุทธิ์แล้วเราก็จะติดคำว่าบริสุทธิ์คือดีจริงๆคำว่าบริสุทธิ์ไม่ได้บ่งบอกว่าดีแต่มันเป็นการบ่งบอกว่ามันมีแค่แร่ธาตุตรงนั้นตัวเดียว ไม่มีตัวอื่นมายุ่ง นั่นแปลว่าไอโซเดียมเนี่ยที่เราบอกว่าต้องลดเกลือโซเดียมจริงๆแล้วเป็นเรื่องตลกเพราะ จริงๆแล้วเราขาดโซเดียมครับ เหตุผลมันมีหลายประการประการที่หนึ่งมันเกิดจากการที่คนที่กำหนดปริมาณโซเดียมในร่างกายเราเป็นฝรั่ง เป็น ดับเบิลยู เอช โอ โดยที่ ดับเบิลยู เอช โอ ไม่เคยเข้ามาศึกษา ความต้องการโซเดียมใน กลุ่มเส้นศูนย์สูตรที่มีอากาศร้อนเขาใช้งานวิจัยที่เช็คจาก คนที่อยู่ในยุโรปอากาศหนาว คุณลองคิดดูสิครับว่าคนที่อยู่ในยุโรปกับคนที่อย่างบ้านเราแล้วกันพูดภาษาพวกเรา ใครเหงื่อออกมากกว่ากัน ใช่ปะ ศูนย์สูตรน่ะเหงื่อออกเป็นแบบออกไปจากแค่เปิดประตูออกไปนอกบ้านก็เหงื่อออกแล้วใช่ปะ เสียเหงื่อคือเสียเกลือแร่ไหมครับเสียครับ ฝรั่งออกมาเจอความหนาวเหงื่อออกไหมแทบไม่ออก แต่เขาใช้กฎของใครครับกฎของฝรั่งคือมันไม่ค่อยเสียเหงื่อเพราะฉะนั้นอย่ากินเกิน สองพัน ปัญหาคือ คุณครับคนไทยเดินออกไปนอกประตูนี่ไอ้ สองพัน ที่คุณว่านี่แทบจะออกไปกับเหงื่อหมดแล้วอะ เข้าใจความหมายผมใช่ไหม นั่นแปลว่าเราอ่ะไม่ใช่ต้องการ สองพัน เราต้องการมากกว่านั้นเพราะเราต้องเสียมาจากคนเสียจากอะไรล่ะความร้อนเหงื่อที่เราเราต้องเจอ แต่ ดับเบิลยู เอช โอ ไม่อนุญาตบอกว่าคุณต้องกำหนดตามเราคือ สองพัน นี่คือประการที่หนึ่ง ประการที่สอง ร่างกายเราไม่เคยต้องการอะไรที่เป็นเพียว ฟังดีๆนะครับร่างกายของเราไม่เคยต้องการอะไรที่เพียวหมายความว่า เวลาที่คุณอยากได้แร่ธาตุเกลือแร่ มันไม่ใช่แค่โซเดียมตัวเดียว เวลาที่จะทำงาน ฟังดีนะครับ เวลาที่ร่างกายทำงานไม่ได้ต้องการใช้โซเดียมตัวเดียว เห็นภาพง่ายๆวิตามิน B ยังมีตั้งสิบสองตัวใช่ปะ บี หนึ่ง บี สอง บี สาม บี สี่ บี ห้า เพราะเกลือแร่ก็เช่นกัน ร่างกายจะเอาไปใช้ ถ้าเกิดใครที่อยู่สายสุขภาพหรือสายออกกำลังกาย เราจะเคยได้ยินคำว่าโซเดียมโพแทสเซียม ปั๊ม เป็นเรื่องของกล้ามเนื้อการหดเกร็งของกล้ามเนื้อ เห็นภาพยัง มันต้องทำงานอย่างน้อยก็สองตัวใช่ป่ะ คือโซเดียมกับโพแทสเซียม นั่นแปลว่าถ้าวันนี้คุณ uptake แต่โซเดียม ฟังดีๆนะ คุณ up เข้าไปแต่โซเดียม แต่คุณไม่ใส่โพแทสเซียมเข้าไป ต่อให้คุณกินโซเดียมล้นฟ้า ร่างกายก็เอามาใช้ไม่ได้ เพราะโพแทสเซียมไม่พอ ผมสมมุติตัวเลข สมมุติว่าโซเดียมต้องการสองต่อโพแทสเซียมหนึ่ง สองต่อหนึ่ง ร่างกายเอาไปใช้ จริงๆมันมันมีสัดส่วนหลายแบบ แล้วแต่จะคำนวณ แต่ว่า อ่ะสมมุติตัวเลขสองต่อหนึ่ง นั่นแปลว่าเมื่อกี้เราบอกว่า สองพัน ใช่ไหมครับ โซเดียม อ่ะ เอาเอามาตรฐาน ดับเบิลยู เอช โอ เลย โซเดียมไม่เกิน สองพัน มิลลิกรัม แปลว่าอะไร แปลว่าคุณต้องมีโพแทสเซียมอย่างน้อย หนึ่งพัน มิลลิกรัม แต่คุณไม่กินนี่ คุณไม่ได้กินเกลือธรรมชาติ คุณก็ไม่ค่อยได้กินของที่เป็น natural food แต่คุณกินแต่แปรรูป เพราะฉะนั้นโพแทสเซียมคุณก็น้อย เห็นภาพอะไรไหมไง สมมุติว่าคุณกินโพแทสเซียมได้แค่ ห้าร้อย ห้าร้อย ฟังดีนะ ได้แค่ ห้าร้อย นั่นแปลว่าคุณร่างกายจะใช้โซเดียมเท่าไหร่ครับ จริงๆขาดนั่นน่ะ แต่ไม่เป็นไร เอาคำนวณการใช้งานก่อน ห้าร้อย แปลว่าร่างกายคุณสามารถเอาโซเดียมมาใช้แค่พันเดียว นั่นแปลว่าต่อให้วันนี้บอก เฮ้ย ฉันกินโซเดียมถึงที่ร่างกายต้องการละ สองพัน แต่ร่างกายเอาไปใช้ได้แค่พันเดียว เพราะสภาวะที่เกิดขึ้นจะเกิดสองสภาวะขึ้นในร่างกายคุณคือ หนึ่ง ร่างกายคุณยังขาดแร่ธาตุอยู่ เพราะคุณยังขาดโซเดียมอีกพันหนึ่ง คุณขาดโพแทสเซียมอีกห้าร้อย และคุณจะมีโซเดียมเกินในกระแสเลือดอีก หนึ่งพัน มิลลิกรัม เพราะร่างกายเอาไปใช้ได้แค่พันเดียว เวลาที่หมอเจาะเลือดก็จะบอกว่า เฮ้ย คุณมีภาวะโซเดียมสูง แต่อาการที่คุณแสดงเป็นภาวะขาดโซเดียม เห็นอะไรยังครับ คำว่าเพียวมันมันโหดร้ายขนาดไหน เพราะมันจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมมันเป็นตลกร้ายที่แบบบ้าบอมากของคำว่าเรื่องของโซเดียม เพราะเราพูดแต่ว่าต้องกินโซเดียมเท่านี้ แต่คุณแทบจะเรียกว่าในใน ดับเบิลยู เอช โอ แทบไม่พูดถึงโพแทสเซียม แทบไม่พูดถึงแคลเซียม แทบไม่พูดถึงฟอสฟอรัส ไม่พูดถึงโอ้แร่ธาตุอื่นๆ เพราะมันต้องทำงานเป็นทีม แต่คุณพูดแต่ลดโซเดียม ลดโซเดียม ลดโซเดียม โซเดียมมันทำนู่นทำนี่ทำนั่น และโซเดียมที่บอกว่าทำให้เกิดภาวะเกลือ เกลือ เกลือทำให้ไตพัง แยกประเด็นครับ เมื่อกี้จำได้ใช่ป่ะ คุณกินไป สองพัน แต่ร่างกายไปใช้ได้พันเดียว เพราะคุณมีโพแทสเซียมไปห้าร้อย น้ำตาลเกลือมันก็เลยค้างอยู่ในกระแสเลือดพันหนึ่ง อาการที่คุณเป็นเป็นอาการอาการที่ร่างกายแสดงออกคือขาดโซเดียม ฟังดีๆนะ อาการที่ร่างกายแสดงคือขาดโซเดียม แต่หมอพบว่าคนไข้ที่เป็นโรคไต เจาะเลือดออกมาแล้วมีโซเดียมค้างอยู่ในกระแสเลือดมากกว่าปกติ เพราะไอคนนั้นมันกินโซเดียมไป สองพัน แต่ร่างกายไปใช้ได้พันเดียว มันก็เลยเหลือโซเดียมอยู่ในหลอดเลือดค้างไว้ หนึ่งพัน แล้วมันออกไปไม่ได้ เพราะคนส่วนใหญ่บนโลกใบนี้เป็น เอ็น ซี ดี เป็นโรคน้ำตาลในกระแสเลือดสูง ทำให้ไตต้องปรับ channel ในการเอาของเสียของเกินที่อยู่ในร่างกายออก เช่น ปกติโซเดียมมี สาม ช่อง น้ำตาลมี ห้า ช่อง พอคุณมีภาวะน้ำตาลในกระแสเลือดสูง กลายเป็นน้ำตาลเพิ่มเป็น เจ็ด ช่อง เหลือโซเดียมอยู่แค่ หนึ่ง ช่องหรือ สอง ช่อง นั่นแปลว่าร่างกายจะขับโซเดียมออกได้ช้า เพราะเขาคำนวณแล้วว่าต้องรีบเอาน้ำตาลออกก่อน น้ำตาลเลยต้องเออไม่ใช่น้ำตาล เกลือหรือโซเดียมก็เลยต้องต่อคิวยังออกไม่ได้ แต่ดันทะลึ่งเจอหมอตรวจเลือดตอนนั้น จืบเข้าไปพบว่าโซเดียมเกิน หมอก็เลยตั้งสมมติฐานแล้วบอกว่า เพราะโซเดียมเกินในกระแสเลือดทำให้เป็นโรคไต ทั้งๆที่ตัวที่ทำให้ channel มันลดลงคือน้ำตาลในกระแสเลือด และโซเดียมในร่างกายขาด เห็นภาพเลยไหมครับ <laughs> ตลก เป็นอะไรที่ตลกหลายมาก